ผมเป็นดาราเป็นดาราช่องเจ็ดช่องเก้าช่องแปดก็ไล่มาหมดเลย
เอออืม อวดอ้าง
อ่าก็โอเคไม่ได้อะไร เลอะเทอะ กลับไปบอกมึงกลับไปเลยเลอะเทอะอะไรเงี้ยหนูก็ผลักมันอะไรเงี้ย อ๋อก็คือเมื่อคืนนี้หนูกับน้องยูมิโกะนะคะก็ไปโชว์ตัวที่ร้านนั้น พอไปทำงานกันโชว์ตัวโชว์เซ็กซี่บนเวทีอะไรเงี้ยพอโชว์ตัวเสร็จปุ๊บก็ลงมานั่งทานข้าวกันต่อที่โต๊ะข้างล่างโต๊ะรุ่นพี่ที่สนิทกันนะคะที่เขามาดูพวกหนูโชว์ อ่าเหมือนแบบก็มานั่งกินข้าวกินอะไรกันประมาณเกือบสิบสิบกว่าคนเนาะสิบคนใช่
ใช่ มีผู้จัดการเรา
อ่ามีผู้จัดการเราด้วยแล้วก็มีพวกพี่มาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ทานข้าวไปปกติไม่มีอะไรสักพักผู้ชายคนเนี้ยค่ะดาราคนเนี้ย ก็เลยเดินพุ่งเข้ามาหาน้องยูมิเลย ระหว่างที่พวกหนูนั่งกินข้าวกินอะไรกันอยู่เสร็จปุ๊บพวกหนูก็เลยมองหน้ากันใครวะอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อะไรก็นึกว่าเขาเป็น เอฟ ซี น้องมาขออะไรขอเบอร์
อืม
แต่สักพักเห็นหยิบโทรศัพท์กดขึ้นมาเข้ามาใกล้น้องหนูก็เลยถามว่าพี่คะเอาไลน์น้องเหรอ บอกอยากรู้จักอะครับจะเอาไลน์อะไรเงี้ยหนูเลยบอกว่ามันเป็นของส่วนตัวนะไลน์อะเอา Facebook น้องไปได้ไหมติดตาม Facebook ดีกว่าเพราะว่าน้องก็เป็นคนดังเหมือนกันอะไรเงี้ยเน็ตไอดอลเขาบอกผมไม่เล่นโซเชียลครับไม่เล่นอะไรเลยผมเป็นดาราเป็นดาราช่องเจ็ดช่องเก้าช่องแปดก็ไล่มาหมดเลย
เอออืม อวดอ้าง
อ่าก็โอเคไม่ได้อะไรก็สักพักขอไลน์เสร็จก็เดินกลับไปพวกหนูก็นั่งกินกันต่อสักพักเดินมาอีกสองรอบสามรอบ สี่รอบ สามสี่รอบอะพี่จนแบบ
ในโต๊ะมองหน้ากันแล้วอะ
เริ่ม อ่าในโต๊ะคือเอาไงวะเขาก็อามี่ใจเย็นนะคือบอกไปหลายรอบแล้วแบบ
ใช่
เริ่มเลอะเทอะอะมาแล้วแบบล่าสุดชวนน้องกลับบ้านด้วยรอน้องใช่
ไอ้รอบสุดท้ายชวนชวนกลับบ้านก็คือยืนออหน้าโต๊ะคือยืนออแบบ ถือถือแก้วแล้วแบบกลับกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
คืออันนี้เริ่มคุกคามแล้วพี่ตอนแรกมองว่ายังยังไม่เท่าไหร่ยังไม่อยากมีปัญหา
เริ่มเริ่ม อ่าตอนแรกไม่มีใครสนใจในโต๊ะก็มองหน้ากันแบบเออแบบทุกคนพยายามไม่สนใจมันนะพี่แบบก็ปล่อยให้มันเอออาจจะชอบเป็น
อืม อาจจะ
เอฟ ซี น้องอ่ะสักพักเดินมาไม่หยุดแล้วเมาเมาเรื้อนๆหนูก็ทนไม่ไหวแล้วหนูก็เลยบอกเลอะเทอะ
เออ
กลับไปบอกมึงกลับไปเลยเลอะเทอะอะไรเงี้ยหนูก็ผลักมันอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างตอนนั้นโมโหไปตบไปว่าทีนึงหรืออะไรอะที่แม่น่ะ
อืม อืมแล้วก็แบบเหมือนผลักคออะไรอย่างเงี้ย
เออผลักกระชากหนูอ่ะหนูแบบไปแล้วมันก็ยังจะเดินเข้ามามันไม่ไปอ่ะพี่
จะยังไม่ยอมไปสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยอมไปแล้วหนูก็แบบ แล้วพวกรุ่นพี่ฝั่งหนูก็เลยแบบ วิ่งไปหาเขาก็บอกว่าพี่ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นอะไรเงี้ยไปตบตบไหล่เขาให้ใจเย็นเพราะว่าตอนนี้อามี่โมโหแล้วนะอะไรเงี้ยพี่ออกไปเออใจเย็น แล้วสักพักไม่ถึงกี่นาทีเนาะหันไปปุ๊บตะลุมบอลแบบตีกันแล้วแบบเขาน่าจะตีกับพวกรุ่นพี่หนูที่โต๊ะจะต่อยกันอะไรเงี้ย
โอ้ตะลุมบอล แล้วก็
อ๋อเห็นมันง้างมือต่อยรุ่นพี่ก่อนเออเออเสร็จปุ๊บรุ่นพี่หนูก็เลยจะต่อยคืนแต่ต่อยไม่โดนกาดก็เลยมาล็อกออก
อืม ใช่แล้วในคลิปก็คือแม่มี
แต่ใช่หนูแล้วมันเหมือนปลาขวดมามั้งหนูก็เลย
อันนั้นคือคลิปที่แบบถ่ายได้ช่วงช่วงหลังแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายได้แค่นั้นอ่าเหมือนปลาขวดมาหนูก็เลยปาขวดใส่มันมันก็เลยวิ่งหนีกระเจิงออกไปออกไปทางประตูนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วิ่งออกไป อืม
ก็คือเรื่องราวตลอดเจ็ดครั้งแปดครั้งที่เขามาเข้ามาหาเขาปฏิกิริยา
สามสี่ครั้งใช่ปฏิกิริยาเมาเลยค่ะเมาแบบเก็บอาการไม่อยู่แล้วอ่ะอืมเก็บทรงไม่อยู่อ่ะเมาแล้วเดินมา
ปฏิกิริยา เก็บไม่อยู่อะ แต่แต่เขายังไม่ได้มายุ่งอะไรนะคะแต่ไม่ได้มาจับ
ไม่ได้มาจับมาอะไรอย่างงี้นะเพราะว่าโต๊ะหนูก็คนเยอะมากแต่ถือว่ากล้าเดินมาก็ก็ก็คือ
เขากล้ามากอ่ะ
ถือว่ามั่นมากอ่ะกล้าเดินมา
เพราะว่า ผู้ใหญ่อะไรเต็มโต๊ะเลย
ผู้ใหญ่อะพวกรุ่นพี่พวกอะไรก็อยู่กันเต็มโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเหมือนไม่ได้สนใจ อะไรเลย คือปกติแล้วผู้ชายเวลามาขอไลน์ขอเบอร์เขาก็แบบขอรอบเดียวแล้วก็เดินไปแต่เนี้ยคือ
อืมแต่อันเนี้ยมาไม่หยุดอะพี่
มาไม่หยุดเลยอ่ะเขาก็เหมือนกร่างด้วยแล้วก็บอกว่ารู้จักร้านนี้
กลางอ่า
รู้จักเจ้าของร้าน
ผมผมมาร้านนี้แต่อายุสิบเก้าใช่ป่ะอ่า
เออผม
ผมรู้จักเจ้าของร้านหมดเลยหนูหลอกไปเรียกมาหนูบอกไปเรียกเจ้าของร้านมาดิ
แล้วมีคำพูดที่ลวนลามไหมครับผมคำพูด
อืม อุ้ยขอกลับบ้าน
ก็ที่ที่บอก ชวนน้องกลับบ้านกับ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 พี่ไหมเออไปไปกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออไปอืมกลับกับพี่ไหมเออแบบ หนูก็เลยไม่โอเคก็คืออันเนี้ยมันมันสุดแล้วเลยเกิดเกิด
อืม
เกิดเรื่องขึ้นพอพอเขาไม่ยอมไปสักทีแล้วตอนนั้นก็คือร้านปิดพอดีคนก็พอพอมีออกไปบ้าง
ค่ะ
ยังมีแค่ครึ่งหนึ่งในร้าน
อืม
แล้วก็คือรุ่นพี่พยายามที่จะมาเคลียร์ให้
มาเคลียร์รุ่นพี่อะเห็นหนูโมโหแล้วไง
เคลียร์
ครับ
รุ่นพี่ก็เลยบอกเขาว่าพี่ออกมาออกมาก่อนใจเย็นใจเย็นแล้วเหมือนมันอ่ะมันทำอะไรสักอย่างอ่ะเอามือมาต่อยรุ่นพี่มั้งก็เลยมันเร็วมากค่ะปุ๊บปุ๊บก็แบบตะลุมบอลกันเลย
อืมคือ อืม ด้วยความเขาเมาแล้วก็ดึงหน้าอะไรเงี้ย
แล้วก็ แล้วแล้วพวกแบบพวกพี่มากันหลายคนแล้วมันอยู่คนเดียวไงมันอาศัยกาด ก็ให้สงสัยเขามาเที่ยวร้านนี้บ่อยอะพี่เหมือนเป็นแบบกูเก่ากูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ว่า
ใช่แล้วก็มีมีคนมีคนให้ข้อมูลเหมือนกันในร้านค่ะแบบว่าผู้ชายคนเนี้ยชอบมาที่ร้านบ่อยแล้วก็มาทำพฤติกรรมแบบเนี้ยซ้ำ
ทักว่า
ครับ
ๆอ่ามีคนทักมาหาอามี่บอกว่าเคยเคยมาขอไลน์แบบนี้แหละกับผู้หญิงคนอื่น เหมือนกันมาขอไลน์แฟนรุ่นพี่เหมือนกันที่เป็นนักร้องในเนี้ยค่ะเขาก็ทักมาบอกส่วนตัวก็เลยบอกอ๋อแสดงว่าผู้ชายคนเนี้ยทำเป็นสันดานแล้วอะพี่ทำบ่อยๆ บ่อยๆบ่อยๆกับคนอื่นทำแบบเนี้ย คือเหมือนมั่นใจว่าฉันเป็นดาราฉันจะเดินเข้าไปจีบใครคุกคามขอไลน์ชวนกลับบ้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่มาทำมันทำกับหนูไงกับน้องหนูอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืม เขาทำผิดคน
อืม